อยู่ที่ซานดิเอโกครับแคลิฟอร์เนียครับ
อาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางคนก็ยังไม่ค่อยยอมรับกัน
บางคนก็มองเรียนจบตรีมาจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเหรอมันจะได้สักเท่าไหร่
เรากินเหมือนลูกค้ากินเราต้องการกินของที่มันสะอาด
เราเอาแต่ของดีๆเข้ามา เจ๊งก็กลับไปทำงานประจำ ปกติทำงานจบด้านอาหารอยู่แล้วครับแล้วไปฝึกงานที่ต่างประเทศพอกลับมาพี่ชายก็ทำฟรีแลนซ์อยู่ครับ มีความคิดว่าอยากจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกันก็เลยชวนกันมาครับ ผมเรียนคหกรรมครับที่สวนดุสิตเลือกเน้นไปทางอาหารแกะสลักงานดอกไม้ครับพอเรียนจบก็ไปฝึกงาน intern อยู่ที่อเมริกาปีหนึ่ง ฝึกงานอยู่ที่โรงแรมเชอราตันครับที่ซานดิเอโกครับทำหลายอย่างครับเพราะต้องเวียนครัว ทำอาหารก็มีทำทำพิซซ่าทำสลัดทำสเต็กแล้วก็มีครัวจัดเลี้ยงครับทำอาหารแบบทำทีเยอะๆเลี้ยงแขกตามงานทำทีก็ เยอะครับหลักร้อยหลักพันเลยครับ เป็นผู้ช่วยอยู่ปีหนึ่งครับเป็นวีซ่า เจ วัน อยู่ได้ปีหนึ่งครับเป็น intern ครับผม ได้ครับได้เป็นชั่วโมงละสิบเอ็ดเหรียญครับผมแล้วก็มี overtime ด้วยครับมีอะไรทำหมดแล้วครับตอนนั้นเพราะเราจากบ้านไปอยู่นู่นเนี่ยครับได้ฝึกตัวเองพอกลับมานี่ก็คิดอยู่นานครับว่าจะไปสมัครงานโรงแรมทำต่อเก็บประสบการณ์หรือว่าจะออกมาลุยธุรกิจตัวเองเลยครับคุยกับพี่ชายปรึกษากันว่าจะหาอะไรทำกันดีถามพี่ชายอยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวไหมอยากทำธุรกิจอาหารไหมพี่ชายอยากทำก็เลยหยุดความคิดเรื่องว่าจะไปทำงานโรงแรมไปก่อนมาลองดูร้านตัวเองก่อนดีกว่าถ้ามันไปได้ก็จะทำต่อถ้าเกิดมันไปไม่ได้มันไม่ดีมันเจ๊งก็ค่อยไปสมัครงานใหม่
ทำงานในฟรีแลนซ์นะฮะทำได้สักประมาณสองปีนี้เราเบื่อเริ่มเบื่อมันอิ่มตัวครับก็เลยออกมาอยู่บ้านสักสักระยะหนึ่งอยู่บ้านก็ไม่มีทำก็ตะเวนหากินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเงี้ยกับน้องชายตื่นมาเก้าแล้วขับรถไปหากินรอบเลย อยู่ประมาณสักหกเดือนนะหกเดือน
ใช่ใช่หกเดือนครับ
ที่พอกินแล้วเริ่มรู้สึกเอ้ยมีร้านที่ชอบอยู่ร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะอร่อยกินทุกวันเลยครับกินอยู่เป็นเดือนๆนะมาคุยกันเอ้ยน้องมันเพิ่งจบมาเนี่ยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหมคุยกันตกลงกันเลย
ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับอยากลอง
ลุยเลยครับลุยเลย
อยากทำธุรกิจนะครับ
ผมเรียนเป็นวิทยาศาสตร์คอมครับเรียนเกี่ยวกับคอมมาจบมาไม่ได้ทำงานตรงสายก็ออกมาเป็นทำงานอยู่หลายอย่างเลยครับ มีถ่ายแบบมีเดินแบบนานๆทีตรงนั้นนะทำก็โอเคอยู่แต่ว่าเราน่าจะชอบเรื่องอาหารมากกว่า คุณพ่อคุณแม่ครับเป็นข้าราชการพ่อเป็นผอแม่เป็นอาจารย์สามครับเป็นคนสุพรรณฮะอยู่สองพี่น้องครับพ่อกับแม่อยากให้เป็นเป็นครูแต่ตัวเราไม่ชอบครับตัวเราแบบอยากอะไรทำอะไรที่แบบมีอิสระนิดหนึ่งที่การที่พ่อแม่เป็นข้าราชการนะครับเป็นการที่ลูกจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะแบบ สวนทางนิดหนึ่ง
ไม่ตรงสายกัน
ไม่ตรงสายเลย
ใช่
ที่บ้านนี่ก็ไม่มีไม่มีเปิด
ใช่ไม่มี ด้านด้านธุรกิจเลย
อ่าได้เลย
แต่เป็นครอบครัวราชการครับ
ครับ
พอมาทำแล้วผมก็ไม่ได้เรียนเรื่องบริหารธุรกิจอะไรเหมือนพี่ชายพี่ชายก็ไม่ได้เรียนผมไม่ได้เรียนทุกอย่างก็ต้องมาศึกษาเพิ่มจะดีหน่อยที่ผมถนัดเรื่องอาหาร
ครับ ตรงดิ่งไปที่ก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
ใช่ครับ เน้นก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะเราก็ทำข้อมูลศึกษามาอยู่ดูพฤติกรรมบริโภคแล้วคนนิยมก๋วยเตี๋ยวมากกว่าข้าวกินได้ทุกวัยทุกเพศครับผู้หญิงนี่จะชอบกินพวกเส้นมากกว่าข้าวด้วยซ้ำ มีบ้างครับคุยปรึกษาพ่อแม่
แต่ส่วนใหญ่นี่คือเราคุยกันสองคนแล้วก็ลุยกันเลย
คุยกันสองคน ลุยเลยครับผมเรื่อง
เพราะเพราะอย่างที่บอกคือพ่อแม่เป็นราชการที่ทำอะไรเนี่ย
เขาจะห่วงใช่เขาจะห่วง
จะห่วงเป็นห่วงลูกจะไม่ค่อยกล้าปล่อยออกมา
ใช่
อาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย บางคนก็พูดตรงคือยังไม่ยังไม่ค่อยยอมรับกัน
คล้ายๆว่าเขายัง
อ่า
ยังมองว่าอะจบขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่ใช่ครับจบมาจบปริญญาตรีแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
จบแล้วขายก๋วยเตี๋ยวเหรออะไรเงี้ย ใช่คนยังไม่ได้มองตรงนั้นกันยังยังมองว่ามันจะได้เหรอหรือว่าพูดตรงๆนะบางคนก็มองเรียนจบตรีมาจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเหรอมันจะได้สักเท่าไหร่
ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรียนอาหารก็จริง แต่ไม่มีความรู้เรื่องก๋วยเตี๋ยวกับอาหารไทยเลยพอเลิกเรียนอาหารก็จะไปทางอาหารอิตาเลียนอาหารยุโรปจะอยู่ครัวยุโรปเป็นหลัก ทำซุปทำสเต็กทำพาสต้าทำอะไรพวกนี้แต่ว่ามีพื้นฐานเรื่องการชิมการเลือกวัตถุดิบอยู่แล้วมี sense ตรงนี้อยู่แล้วตอนกลับมาทำก็ต้องทำข้อมูลใหม่หมดเลยการขึ้นน้ำซุปทุกอย่างเป็นสูตรที่แกะเองใหม่หมดอาศัยจากประสบการณ์การกินหลายๆร้านแล้วก็มาปรับ วัตถุดิบก็ต้องใช้ความรู้เรา มะนาวช่วงหน้าแล้งหน้าฝนวัตถุดิบอะไรเป็นยังไงครับผมก็ต้องมาหาความรู้ใหม่หมดครับ คือตั้งใจทำออกมาให้ดีจริงๆไม่ไม่รีบครับขนาดตอนทำเนี่ยเช่าตึกทิ้งไว้ประมาณครึ่งปีแล้วยังไม่ยังเปิดไม่ได้เลยเพราะว่ามันยังไม่ลงตัวถ้ายังไม่ลงตัววัตถุดิบไม่ลงตัวเราก็ยังไม่ขาย ต้องการทำให้ออกมาดีจริงๆครับอะไรที่ว่าดีผมไปหมดครับ
ใช่ครับก็
ลูกชิ้นดีผมเอาหมดเส้นไหนว่าดีผมเอาหมดแม้แต่แม้แต่ว่าไม่ดีผมก็เอามาดูนะว่าไม่ดียังไงสมมติผมจะทำเส้นเล็กอ่ะคือในแถวกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็แถวบ้านผมสุพรรณ เจ้าไหนมีเส้นเล็กผมเอามาทุกเจ้าเลยครับเอามาลองลวกกินเอามาลองลวกใส่ถุงเพราะว่าต้องคิดเผื่อว่าลูกค้าที่ซื้อใส่ถุงกลับบ้านเนี่ยความรู้สึกเวลากินเส้นเล็กเราแล้วมันเป็นยังไงมันอืดหรือเปล่าหรือว่ามันเกาะเป็นก้อนหรือไหมไม่ใช่ว่าเส้นเล็กนะครับวัตถุดิบลูกชิ้นอะไรเงี้ยเราคัดสรรหมดครับแผ่นเกี๊ยวอะไรเงี้ยครับผม
คือคิดซะว่าเราทำให้ลูกค้ากินก็เหมือนเรากินเองครับแต่เหมือนทำให้พ่อแม่เรากิน
ใช่ครับ
คืออย่างนั้นเลยครับ
อะไรที่ดีคงไว้รักษามาตรฐานอะไรที่ดีกว่าผมก็เอาเข้ามาครับอย่างบะหมี่เงี้ยเราขายไปสักประมาณสองปีเรามีเจ้าที่ดีกว่า พอทำตามที่เราต้องการได้เราก็เอามาให้ลูกค้าถึงราคาจะแพงกว่าเดิมเราไม่สนครับเราเอาแต่ของดีๆเข้ามา โอ้โหใช้เป็นปีดีกว่าผมไปอยู่สุพรรณก่อนแล้วก็ตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
หลายเดือนนะครับพี่ คือกินก๋วยเตี๋ยวที่นั่นนะประมาณหกเดือนพี่
ใช่ผมไปอยู่ที่นู่นมา
แล้วก็ ตัดสินใจว่าเอ้ยจะทำต่อก็มาอยู่มาเช่าอยู่กรุงเทพเลยนะ
แล้วพอมาเช่าก็มาเช่าแบบสูตรยังไม่นิ่งนะพี่มีตึกก่อนแล้วแล้วถึงค่อยมาแกะน้ำซุปเป็นยังไงต้มยำเป็นยังไงเอาไปกินเทียบเจ้าอื่นดูได้ไหมกลิ่นผ่านไหมรสชาติผ่านไหมเอาไปว่า เช่าตึกกับประมาณครึ่งปีถึงจะเริ่มเปิดได้แต่เปิดแล้วก็มีอุปสรรคอยู่ดีต้องมาปรับระบบวางระบบกันใหม่หมด
ครับ เราไม่เคยทำตรงนี้มาเลยครับเพราะว่าพวกค้าขายอะไรไม่เคยเลยที่บ้านไม่ได้ค้าขายเลยก็ต้องมานับหนึ่งกันใหม่
ใช่ครับ พอเปิดร้านมันต้องมีเรื่องความรู้ธุรกิจการวางระบบอะไรการบริหารคนซึ่งมันมีอะไรอีกเยอะครับพี่ก็มาเรียนรู้เอาหน้างานหมดเลย
ทุกวันนี้ก็ปรับตัวพัฒนาไปเรื่อยๆครับอะไรที่คิดว่าเหมาะกับคนปัจจุบันเราก็ปรับปรุงรสชาติปรับปรุงวัตถุดิบไปเรื่อยๆ
ลูกค้านี่ก็ช่วยได้เยอะครับเพราะด้วยความที่เราไม่รู้ไงเราก็จะใช้ใจเราเป็นตัวตั้งว่าอันนี้คืออร่อยเราก็จะเอาพวก feedback จากลูกค้าชอบอะไรยังไงเราพยายามเอาภาพรวมมาดูครับแล้วก็ค่อยปรับ
เราจะเอาร้านที่เราชอบมาเป็นต้นแบบเราต้องไปหาร้านที่ลูกค้าชอบที่แบบว่าเจ้าดังหลายๆเจ้าเนี้ยที่ฐานมีฐานลูกค้าเยอะแล้วก็ต้องไปกินกินประจำจนแบบลิ้นเราจับได้รสชาติเขาเป็นยังไง
ใช่ครับเราใช้
แล้วตรงนี้เราก็มา
ใช้เป็นครูครับผม
อ่าเป็นเป็นครูครับผมในการทำ
ใช้เจ้าดังๆมาเป็นครูในการสอนว่า รสลูกค้าน่าจะชอบรสชาติประมาณนี้นะ
ตอนแรกก็ทำเป็นแบบว่าหลายสูตรครับเรียงกันยาวเลยเป็นแบบว่าสูตร A สูตร B สูตร C เป็นหกเจ็ดสูตรเลยทีนี้ก็เริ่มมาชิมกันเลยฮะชิมกันแล้วว่าเอ้ยเอาสูตรไหน
เราว่าดีก่อนแล้วถึงจะเรียกเพื่อนให้พ่อให้ครอบครัวมาช่วยชิมเราเองเป็นหนูลองยากันก่อนเลยครับก่อนจะถึงลูกค้าลูกค้านี่ด่านสุดท้ายแต่แต่ถ้าลูกค้ายังว่าอะไรไม่ดียังไงเราก็ค่อยๆปรับให้แล้วเราก็ปรับให้เป็นสูตรของตัวเองครับ
อ่า จริงๆสิ่งสำคัญนะก็คือเรื่องวัตถุดิบครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้ของดีจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่ลดต้นทุนนะฮะ
ลูกค้ารู้ครับ
ลูกค้ารู้แล้วกินแล้วมันต่างมันแตกต่างกันครับคุณภาพเลยฮะ
ใช่ คุณ คุณภาพลูกชิ้นคุณภาพหมูคุณภาพอะไรเงี้ย
ครับ
น้ำมะนาวสดที่เราให้หรือว่าถั่วคั่วที่เราให้ไปเป็นช้อนแบบไม่ได้กักเนี่ยครับลูกค้าที่ทานประจำเขาจะรู้ครับ อย่างลูกชิ้นปลาเงี้ยเย็นตาโฟเราเงี้ยครับเราไม่ต้องไปโฆษณาแล้วครับมันก็ไปปากต่อปากเองคือลูกค้ากินไม่คาวอร่อยเด้งเขาก็รู้แล้วครับ
อย่างมะนาวฮะของเราใช้ต้องเลือกสวนนะครับเพราะว่ามะนาวมันจะมีหลายที่ครับแต่ที่ไม่ไม่เหมือนกันเราก็ต้องเลือกไว้ตรงของเจ้าไหนเปลือกบางน้ำเยอะแล้วก็มีกลิ่นที่หอมรสชาติความเปรี้ยวในในนั้นจะมีความหวานมีความขมอยู่เราต้องจับตรงนี้ให้ได้
อะไร
แล้วก็รู้แต่ตัวแตกต่างกันยังไง แล้วก็ถึงปรับใช้ว่าเอ้ยเจ้านี้ดีสุดเจ้านี้ดีสุด
ใช่ครับกว่าจะนิ่งก็นานเหมือนกัน
ครับ ทุกอย่างคัดมาหมดครับถั่วทุกอย่างคัดมา มะนาวเนี่ยถ้าเกิดปล่อยค้างวันแล้วกลิ่นมันจะไม่ไม่ไม่ออกแล้ว
ความเปรี้ยวอยู่นะครับแต่ว่ากลิ่นไม่หอม
อ่ะความเปรี้ยวอยู่ ใช่ครับ
เราเปิดร้านประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงก็จะมีแม่ครัวมาทำมะนาววันต่อวันครับก็คือจะเตรียมสายๆหน่อยแล้วก็เข้าตู้เย็นเลยเตรียมไปขายอะไรเงี้ยครับเราจะไม่เราจะไม่ค้างวันครับผม ต้องเสาะหาครับต้องใส่ใจมันเป็นเรื่องเล็กๆอะแค่ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีวัตถุดิบอีกเป็นสิบวัตถุดิบอย่างเดียวไม่พอนะกระบวนการทำอีกเยอะแยะมันต้องใส่ใจรายละเอียดครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามเดียวเนี่ยเราใส่ใจหมดครับกว่าจะออกมาเป็นชามหนึ่งได้แม้กระทั่งแผ่นเกี๊ยวทอดหรือว่าน้ำมันที่ทอดเกี๊ยวใช้ยี่ห้ออะไรเราต้องทดลองหมดแล้วครับ
ครับ เราแค่อยากทำของที่แบบมันดีที่สุดนะครับคือถ้าอันนี้มันดีที่สุดแล้วอ่ะ มันก็คือมันใช่ฮะตอบโจทย์ครับคิดอย่างนี้เลย
คิดอยู่นานนะครับ
ก็ครับ
ว่าจะเอาชื่ออะไรดีก็ปรึกษาพี่ชายพอดี เราเป็นคนสองพี่น้องไงพี่แล้วพอดีพี่น้องพี่น้องสองคนด้วยมาทำก๋วยเตี๋ยวเลยคิดว่าน่าจะชื่อสองพี่น้องดีกว่าเราเป็นสองคนพี่น้องมาทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็เป็นคนสองพี่น้องสุพรรณบุรีก็เลยตั้งชื่อสองพี่น้องครับ
เป็นพี่น้องกันสองคนนะ ครับ ครับ ครับผม เมนูแนะนำทางร้านนะครับก็จะมีเป็นลูกชิ้นลวกจิ้มครับเพราะว่า ลูกค้าที่มาใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เคยชิมลูกชิ้นทางร้านว่ารสชาติเป็นยังไงที่หลายๆคนทานแล้วติดใจแนะนำเลยครับลูกชิ้นหมูเนี่ยฮะคัดมาเป็นเกรดที่ดีที่สุดครับไม่มีแป้ง
เป็นเนื้อหมูร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ผสมเรามาจากทางบ้านเราที่สุพรรณครับ
ลูกชิ้นปลาก็เหมือนกันครับไปใช้เกรดสั่งพิเศษจากโรงงานเลยฮะ
สั่งผลิตครับ
สั่งผลิตเลย
แล้วก็ค่อยกินต้มยำหรือเย็นตาโฟก็ได้ครับหรือจะเป็นโฟยำก็ได้ครับก็ได้สองอารมณ์ได้น้ำซอสเย็นตาโฟเต้าหู้ยี้ผสมกับกลิ่นมะนาวสดต้มยำครับผมกลิ่นถั่วคั่วพริกคั่วครับอันนี้ก็แนะนำครับก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับเสิร์ฟมาเนี่ยกลิ่นมะนาวจะเตะจมูกก่อนเลยครับรสชาติก็สามรสนะครับแต่เป็นมะนาวเด่นมาเลยเพราะเราใช้น้ำมะนาวสดแล้วก็จะหอมถั่วคั่วพริกคั่วกระเทียมเจียวครับที่เราใส่เข้าไปเป็นสามรสเด่นด้วยเปรี้ยวแล้วก็มีเค็มตามแล้วก็มีหวานอ่อนๆครับผมแต่จะไม่หวานมากก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเราเป็นสูตรมะนาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกลิ่นมะนาวเป็นเอกลักษณ์เลยครับเป็นมะนาวแท้ ไม่มีครับไม่มีครับถ้าใครแพ้ที่เป็นมะนาวผสมนะลองมากินร้านเราได้เลยถ้ากินแล้วแพ้นี่เรารับประกันรับผิดชอบเลยเพราะเราไม่เราไม่ได้ผสมเราใช้มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทำวันต่อวันจะมีเปลือกเป็นกองเลยครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ มะนาวก็ใช้เป็นคัดไซส์ใหญ่สุดแม่ค้าเรียกไซส์มะนาวไซส์โบมะนาวโบใหญ่สุด
มาดู มะนาวโบ้ครับไซโบ้ครับผม ก๋วยเตี๋ยวแห้งที่เราใส่มะนาวเงี้ยก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำเราก็ไม่ได้กักครับให้เป็นชิ้นเลยใหญ่ๆให้ลูกค้าบีบกินเลยครับถ้าไม่พอขอเพิ่มได้อีกครับผมเราไม่กักครับผม
ไม่พออะไรขอเพิ่มได้แล้วก็เครื่องในที่ร้านเราไม่ใส่เพราะว่าเราคิดว่าเด็กรุ่นใหม่จะกินพวกเครื่องในน้อยลง
ไม่ค่อยกินครับผมเราก็เน้นไป
ไม่ค่อยกินกันเราไม่ไม่ใส่เน้นไปทางนี้มากกว่า
ลูกชิ้นหมูเด้งอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
ราคาครับตอนแรกเนี่ยเราไม่มีความรู้เรื่อง ธุรกิจเท่าไหร่เรื่องการกำหนดราคาเราแค่อยากให้ลูกค้ากินดีเราก็ตั้งมาราคานี้ครับผมเราอยู่ราคานี้มาเข้าปีที่หกแล้วครับก็ยังไม่ได้ปรับขึ้นอะไรตอนนี้ก็ ค่าเช่าก็ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็ขึ้นครับค่าวัตถุดิบก็ขึ้นแต่เราก็ยังคงราคานี้ไว้อยู่ครับ
น้ำน้ำมันทุกอย่างขึ้นหมดเลยครับ
เรื่องมะนาวอีกครับถ้าเป็นหน้ามะนาวแพงเราเคยเจอลูกละเก้าบาทแล้วครับแล้วลูกหนึ่งคั้นมาอย่างเงี้ยปรุงต้มยำได้ไม่ถึงสามชามแต่เราก็ขายรักษาลูกค้าต้องรับสภาพอย่างนั้นนะเพราะอยากให้ลูกค้าได้กินก็คิดซะว่า เดือนนี้มะนาวแพงเดือนหน้าเดี๋ยวก็มะนาวถูกดูภาพรวมเอา เราคิดว่านะเราไม่ให้เยอะยังไงก็เจ๊งอยู่ดีก็ให้เบอะ <laughs> ผมก็คิดแค่นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็มีสองอย่างทำร้านอ่ะเจ๊งก็ต้องกลับไปทำงานประจำงั้นก็
คือทำไรทำให้เต็มที่เลยดีกว่า
ใช่ ให้มีฐานลูกค้าประจำดีกว่าปีสองปีแรกเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยได้แค่ทุนแต่ไม่ขาดทุนนะพี่ได้แค่ทุนกำไรนิดหน่อยดีกว่าร้านเงียบพี่ผมคิดอย่างนี้
ครับ
ให้มีลูกค้าดีกว่าพี่
ดีกว่าว่ามานั่งนั่งตบยุงอะไร
พอมีลูกค้าเนี่ยเราจะได้ฝึกมือฝึกทำและได้เจอปัญหาด้วยพี่แล้วเอาปัญหามาแก้แต่ถ้าเราเปิดมาเราตั้งราคาแพงเลยลูกค้าไม่เข้าก็จบเลยแค่นั้นครับผม ต้องเล่าเรื่องตั้งแต่หลังจากขายต้มยำได้ประมาณปีที่สองเข้าปีที่สามลูกค้าก็แนะนำแหละครับมากินหมูแล้วเขาก็อยากกินปลากินอะไรหลากหลายมันก็เป็นการบ้านของเราสองคนดีครับว่าต้องไปหาแหล่งวัตถุดิบลูกชิ้นปลาหาอะไรก็เลยมาตกลงกันว่าจะขายอะไรเพิ่มดีคิดว่าน่าจะขายเย็นตาโฟครับเรามีต้มยำอยู่แล้วเด็กยุคใหม่จะชอบกินโฟยำครับก็คิดว่าเอาเอาเย็นตาโฟมาขายก็ทำเย็นตาโฟต้มยำได้ ลูกค้าที่ไม่ชอบหมูหรือลูกค้าประจำที่เบื่อหมูแล้วก็มีลูกชิ้นปลา มีเครื่องปลาที่เลือกกินครับก็เลยมาทำเย็นตาโฟพอดีเราเป็นคนสุพรรณไงครับเราปลูกผักบุ้งอยู่แล้วเราก็เลยใช้ผักบุ้งของเราเองนะครับที่ปลูกที่สุพรรณมาทำเย็นตาโฟขายอันนี้เป็นผักบุ้งปลอดสารแน่นอนครับเพราะเราปลูกเองกินเองครับเป็นส่วนของบ้านเราครับผมของเราจะเป็นผักบุ้งไทยจะบ้องใหญ่ใบเยอะถ้าเราเอามาจากบ้านเองเนี่ยใบมันจะเยอะกว่าตลาดอยู่ตลาดจะเหนียวพอเราเอาของเราเองเนี่ยเราก็เลือกแต่ของดีๆได้เราเอาแต่ยอดๆมาครับโคนเหนียวๆเราไม่เอามา เราคัดเฉพาะยอด
ผักบุ้งที่ใช้เนี่ยฮะของเราเนี่ยจะคัดสายพันธุ์ออกมาอีกทีคือเป็นสายพันธุ์ที่กินแล้วนุ่มใบเยอะรสชาติอร่อยครับอร่อยกว่าผักบุ้งที่ซื้อในตลาดผักบุ้งนะฮะเราล้างตั้งแต่ตอนเก็บมาแล้วรอบหนึ่งจะมีพวกแมลงอะไรเงี้ยมีมีหนอนมีอะไรเงี้ยเพราะว่า
พวกแหนพวกพวกแหนพวกอะไรเราล้างมาก่อนแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็มาพักไว้แล้วก่อนขายเราก็จะมีแม่ครัวคอยล้างอีกรอบครับล้างแล้วก็หั่นแช่น้ำไว้
มีใช้เบกกิ้งโซดาแช่นิดหนึ่งเพราะว่าเผื่อ ดูดพวกสิ่งสกปรกหรือสารพิษอะไรที่มันอาจจะมากับน้ำอะไรเงี้ยครับก็ให้สะอาดขึ้นเพราะไงเราก็ต้องกินเองเหมือนกัน
ล้างน้ำผ่านครับเราจะมีระบบซิงค์ที่เป็นซิงค์สำหรับเหมือนผมใช้ตามโรงแรมเลยซิงค์ที่เราเปิดน้ำซิงค์ใหญ่แล้วเก็บน้ำได้เราก็จะล้างผ่านน้ำตลอดครับแล้วก็มีแช่นิดหน่อยครับแช่เบกกิ้งโซดาแช่อะไร
ถั่วงอกเนี่ยขั้นตอนก็จะมีเลือกตรงที่เป็นเปลือกที่เป็นหัวออกของผมเนี่ยคือใส่ใจรายละเอียดก็คือจะเก็บออกหมดเลย
ผมซื้อเกรดดีมาก่อนครับเกรดที่คัดหัวถั่วงอกดำๆออกครับแล้วก็มาคัดอีกรอบหนึ่งตอนขายครับผม
ส่วนผักชีครับอันนี้สำคัญครับเรื่องรากนะต้องล้างล้างดินออกให้หมดล้างหลายน้ำก็คือล้างจนแบบว่ารากขาวสะอาดเลยต้นหอมอาจจะมีเศษฟางเศษอะไรติดนะก็ต้องล้างให้สะอาดครับมีส่วนไหนที่เป็นใบเน่าเป็นใบอะไรที่มันช้ำก็คือต้องตัดทิ้งครับก่อนที่จะเอามาทำอย่างหอมเนี่ยเราก็จะมีเป็นใช้เป็นเครื่องสับหอมอันนี้ก็สั่งมาจากไต้หวันเลย
ให้คนได้พักให้พนักงานได้พักครับทุนแรงเครื่องบดหอมเครื่องบดถั่วก่อนหน้านี้เราขายไม่เยอะเราก็ใช้มือเราบดเองครับตอนนี้เราลูกค้าเยอะเราก็ต้องใช้เครื่องช่วยครับผมครับแต่คุณภาพเหมือนเดิมแน่นอนครับ
ครับ ถั่วกับพริกข้าวคั่วจากสุพรรณฮะใช้เป็นเครื่องคั่วเลยมีเครื่องคั่ว
ถั่วทำเองครับ
ถั่วก็คั่วเองแล้วก็ทำเองครับ
เราจะคัดถั่วที่มียี่ห้อครับที่เราดูวันผลิตได้ถ้าเราไม่เราดูวันผลิตไม่ได้เราก็เสี่ยงที่จะมาเหม็นหืนใช่ไหมครับ
ครับเหม็นหืนแล้วอาจจะมีรา
เราดูว่าดูการผลิตแล้ว
มีอะไรเงี้ยเราต้องคัดก่อน
ไม่เกินเดือนอะไรเงี้ยครับผมเราจะสั่งเซลล์ไว้เลยเอามาส่งให้เราเราก็เอาไปคั่วที่สุพรรณคล้ายๆว่าสุพรรณเป็นครัวกลางครับจะมีญาติพี่น้องคอยช่วยกันอยู่คั่วแพ็คสุญญากาศแล้วก็เอามาส่งที่กรุงเทพครับรอบดเพื่อใช้พริกก็คั่วเองอีกครับผม
พริกคั่วเองครับ
เราใช้พริกจินดาครับผมจินดาแท้เลยครับเผ็ดอร่อยหอมแน่นอนครับไปคั่วครัวกลางสุพรรณเหมือนกันเสร็จแล้วก็แพ็ค
จินดาครับ
สุญญากาศแล้วก็เอามาปั่นที่กรุงเทพครับเป็นพริกป่น
กระเทียมอันนี้สำคัญนะเพราะว่ามันต้องคัดคือถ้าจะคัดเป็นลายเม็ดเลยก็ได้มันใช้เวลานิดหนึ่งคืออันไหนที่เป็นแบบเป็นลาเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องคัดออกเพราะว่าถ้าเกิดไปปั่นรวมกันแล้วเนี่ยมันทำให้เสียทั้งหมดสำคัญเลยครับกระเทียมก็ใช้เป็นกระเทียมไทยครับผมกลิ่นมันจะหอมกว่าถ้ากระเทียมจีนเนี่ยมันจะได้เนื้อเยอะแต่ไม่หอมมันเลือกเป็นกระเทียมไทย เคล็ดลับความอร่อยความหวานของน้ำซุปที่ร้านนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ผงชูรสนะครับ ก็จะมีการเติมเล้งโครงไก่นะครับ หัวไชเท้าแล้วก็ชุดสมุนไพรยาจีนที่เป็นสูตรของทางร้านเองนะครับ จะมีการเคี่ยวห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก่อนเปิดร้าน และความอร่อยที่เพิ่มเข้ามาระหว่างวันนะครับก็มาจากการที่เราลงหมูเด้งลูกชิ้นนะครับที่ลวกเพิ่มเข้าไประหว่างที่เราขายเนี่ยทำให้น้ำซุปเรามีความหวานความอร่อยเพิ่มมากขึ้นเคล็ดลับความหวานอร่อยของร้านจะไม่มาจากการใส่ผงชูรสนะครับทางร้านเนี่ย ไม่ใส่ผงชูรสในทุกๆขั้นตอนเลยครับ ลูกค้าประจำที่มาทานที่ร้านนะครับก็จะมีซื้อน้ำกลับไปกินที่บ้านเยอะมากครับน้ำหวานที่ร้านนี่คือขายดีครับเพราะว่าทำเองต้มเองอย่างกระเจี๊ยบเนี่ยคัดเป็นแบบใช้ดอกต้มเลยครับไม่ใช้แบบผงไม่ใช้ใบเตยใช้ใบเตยสดครับเป็นใบเตยหอมเลย ตอนแรกลูกค้าเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวครับแล้วก็ติดใจน้ำที่ร้านเพราะว่าที่ร้านต้มเองทีนี้พอซ้ำๆเข้าก็มาที่ร้านก็สั่งสั่งน้ำอย่างเดียวเลยสั่งสี่สิบขวดอะไรเงี้ย
บางทีไม่ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับผ่านมาร้อนๆลูกค้าก็มีแวะซื้อน้ำไปกินบ้านก็มี
ครับ ตอนนี้หลักๆนะก็จะมี
อยู่สามตัว
น้ำใบเตยเก๊กฮวยกระเจี๊ยบครับผมหลักๆมีสามตัวเลยครับน้ำสูตรมาที่ร้านนะก็จะมีเป็นเป็นสูตรที่เป็นมาตรฐานเลยไม่ไม่คลาดเคลื่อนแต่ละวันนี่ก็จะมีควบคุมความหวานแล้วก็สัดส่วนต่างๆโดยใช้เครื่องวัดเลยครับมันจะเป็นอุปกรณ์เป็นทรงทรงกระบอกครับไว้ส่องเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลนะฮะน้ำตาลในน้ำ
ครับผม
ทุกอย่างเราทำความสะอาดหมดเลยครับเพราะว่ามันเป็นของกินนะเราก็กินเรากินเหมือนลูกค้ากิน เราก็ต้องการกินที่ของที่มันสะอาดเราก็ต้องทำให้มันสะอาดเหมือนเหมือนที่เราขายเลย
เพราะเรากินเองด้วยครับ
ครับผมอย่างโต๊ะที่ร้านเนี่ยจะใช้เป็นน้ำยาฉีดที่มีผสมสารที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ครับผมลูกค้าที่มานั่งทานร้านสบายใจได้เลยปลอดภัยแน่นอนครับผม
หลังจากที่ลูกค้าทานเสร็จเนี่ยก่อนที่ลูกค้าท่านใหม่จะเข้ามาครับเราก็จะมีเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งครับผมสังเกตจากโต๊ะครับเรายังเลือกใช้สีขาวเลยครับเพราะว่าเราจะเห็นคราบสกปรกสะอาดแน่นอนครับ
เรา พวงเครื่องปรุงนะฮะก็จะมีการเช็ดใหม่ทุกวันเลยครับผมไม่ไม่ให้มันเขอะไม่ว่าจะเป็นเมนูเป็นที่ขายชู่ครับผมก็จะมีการเช็ดใหม่ทำความสะอาดทุกวันนะฮะ
วันต่อวันเลยครับ
วันต่อวันพริกที่อยู่ในในพวงครับก็จะมีการเทออกมาแล้วก็ทำใหม่ทุกวันนะพริกน้ำส้มเนี่ยฮะจะไม่ได้ปล่อยค้างเอาไว้นี้ครับ
แล้วก็ตรงเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวครับเราจะล้างด้วยซันไลต์ล้างคราบก๋วยเตี๋ยวคราบต้มยำคราบเย็นตาโฟล้างทุกวันครับผมเราออกแบบเคาน์เตอร์มาสำหรับการฉีดน้ำล้างอยู่แล้วล้างแล้วก็เข็นไปตากให้แห้งแล้วก็เตรียมขายอีกวันหนึ่งครับ
น้องชายจะเป็นทำเรื่องเกี่ยวกับอ่าเรื่อง
อาหารครับ
สูตรเรื่องอ่าเรื่องเกี่ยวกับหน้าครัวเลยครับส่วนผมนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับบริหารจัดการร้านเป็นหลักและบัญชีเรื่องวางระบบ
วางระบบ แล้วก็เรื่องออนไลน์เป็นหลักเพราะพี่จบด้านวิทย์คอม
ใช่ครับผม
ก็จะเก่งเรื่องไอทีเรื่องออนไลน์
หลายอย่างก็ลำบากนะ
ก็ลำบาก
ผิดพลาดเยอะมากครับวันแรก
ก็เอาไปแก้
แล้วก็เหนื่อยเยอะมาก
เราแต่รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีปัญหาก็รอให้มันเกิดแล้วแก้เพราะว่าเราไม่เคยทำ
คิดว่าจะลุยอย่างเดียวเลยครับอาจจะไม่เตรียมใจอะไรเยอะครับตัดสินใจว่าทำก็คือลุยเลยเริ่มต้นด้วยการลงโต๊ะไม่เยอะเท่าไหร่สักประมาณหกตัวสี่ตัวหลังจากนั้นก็ค่อยขยายไปเรื่อยครับ
ก็มีปัญหานะครับทำผิดทำถูกบ้างก็ขอโทษลูกค้า
ครับ
ลูกค้าก็มีรอ
ระบบการจัดการเรื่องบิลอะไรเงี้ยก็ยังแบบไม่ดีพอภาพที่เราเห็นก็คือร้านค้าเนี่ยใช้เป็นเป็นเหล็กเหล็กเสียบใช่ไหมฮะเราก็ไม่เข้าใจหรอกวันแรกเราก็รับออเดอร์มาก็เสียบ ทีนี้มันมันกลับด้านกัน กลายว่าออเดอร์แรกเนี่ยลงอยู่ข้างล่างออเดอร์สุดท้ายอยู่ข้างบน มันก็เริ่มงงฮะพอเริ่มงงก็ต้องแบบเละเทะเหมือนกันครับวันแรกด้วยความที่เราไม่เคยทำงานตรงนี้แต่ทุกวันนี้ก็ปรับหลายๆอย่างเข้ามาเป็นเข้าที่เข้าทางครับเอาระบบเข้ามาช่วยทุกวันนี้ก็ เรียบร้อยครับก็เร็วขึ้นเยอะลูกค้ามานี่ของสั่งแล้วไม่ไม่มีขาด ได้ตลอดครับ
สองปีครับผม
ประมาณสองปีครับ
เพราะว่าเพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบเราสูงเราใช้ของดีครับ ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าแถวนี้แหละครับใกล้ๆร้านเรามาลองแล้วก็ปากต่อปากเราทำร้านมาเนี่ยเราไม่เคยโปรโมทไม่เคยทำสื่อโฆษณาอะไรเลยครับก็ใช้ปากต่อปากมาตลอดครับผม วัยยังไม่ถึงสามสิบเลยต้องทำงานเจ็ดวันความฝันก็คงให้งานมันเหนื่อยน้อยลงอยากให้ระบบมันลงตัว